รัฐบาลเองก็พยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเสมอภาคในสังคมมาโดยตลอดนะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆในอดีตที่ผ่านมาเรามีโครงการพระดาบสซึ่งเป็นโครงการตามกระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ต้องการจะยกระดับคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างความเสมอภาคให้กับผู้คนในสังคมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลยครับ กระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้งถึงเหตุที่ทำให้ราษฎรจำนวนไม่น้อยตกอยู่ในวงจรแห่งทุกข์เข็ญโดยเฉพาะผู้ยากไร้ขาดโอกาสเล่าเรียนไม่มีอาชีพไม่สามารถเลี้ยงตนเองได้ทรงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรเสมอมา พลตำรวจตรีสุชาติเผือกสกลเลขาธิการคนแรกของมูลนิธิพระดาบสถ่ายทอดพระราชกระแสพระราชทานในเรื่องนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ความตอนหนึ่งว่า ขณะนี้ยังมีบุคคลอีกเป็นจำนวนมากที่มีความตั้งใจจริงมีศรัทธาขวนขวายหาความรู้เป็นวิชาชีพใส่ตนแต่ประสบปัญหาไม่มีความรู้พื้นฐานและไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอที่จะเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษา วิชาชีพระดับต่างๆได้หากมีช่องทางช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ให้มีความรู้วิชาชีพที่เขาปรารถนาย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้
ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้น้อมนำแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสมาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ สร้างอาชีพแก่เด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา บนพื้นที่ห่างไกลที่มีฐานะยากจนขาดโอกาสทางการศึกษา เข้ารับการศึกษาหลักสูตรระยะสั้นด้านอาชีพระยะเวลาหนึ่งปี ในงานช่างยนต์ งานช่างไฟฟ้า งานช่างอิเล็กทรอนิกส์ งานเขียนแบบ งานเชื่อม งานตะไบ งานไม้ งานปูน งานเครื่องล่างยนต์ยานยนต์ งานเครื่องปรับอากาศ คอมพิวเตอร์ ทำอาหาร และงานเกษตร ปัจจุบันสามารถผลิตช่างฝีมือออกสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพผ่านมาแล้ว สี่ รุ่น ใน สิบสอง สถานศึกษาทั่วประเทศ จบแล้วมีอาชีพ และมีงานทำ กำลังรับสมัครรุ่นที่ ห้า ผู้ที่ผู้ที่สนใจที่มีอายุตั้งแต่อายุระหว่าง สิบหกถึงสามสิบห้า ปี สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้ ตั้งเป้าอีก สิบ ปีข้างหน้านั้น นับตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า จะดำเนินการโครงการตามแนวทางของโรงเรียนพระดาบสอีก สามสิบ แห่งทั่วประเทศ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ด้านมูลนิธิพระดาบส
จากพระอัจฉริยภาพในการพัฒนาประสบนิกรกลุ่มต่างๆอย่างเหมาะสมเต็มศักยภาพให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่แสวงหาอาชีพเลี้ยงตนเองเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและทัดเทียมกันเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ขจัดปัดเป่าความมืดมนแห่งชีวิตของผู้ด้อยโอกาสปลุกประกายความหวังให้มีทางเดินชีวิตใหม่มีอนาคตสดใส เปรียบประดุจแสงทองที่ทอสู่พื้นดินยามรุ่งอรุณ นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
แม้จะอยู่ในถิ่นทุรกันดารอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแต่ก็ยังมี พระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลกระจายไปยังทุกพื้นที่ของประเทศไทยที่จะทำให้ประสบนิกรเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะฮะมีอาชีพมีรายได้จะได้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ทัดเทียมกับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ชนบทหรือว่าอยู่ในสังคมเมืองก็ตาม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณ